ที่นี่นี่มันยิมอะไรวะเนี่ย ยังกับยิมนรกเลยแฮะ เราดูเพื่อนคนนี้สิ เหงื่อแตกไปทั้งตัวเลย แล้วนี่ก็คือครูฝึก โอ้โห ไม่น่าจะรอดแน่เลยอะ โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น map Obby กันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาตัวรอดออกจากยิมสุดโหดกันนะคะ มาเลยกระโดดข้ามเหงื่อแป๊บ โอ้โห ออกกำลังกาย อ๋อ กูอุตส่าห์ อุตส่าห์ดันเพื่อเปิดประตูนะเนี่ย เพื่อนคนนี้แม่ง ยกน้ำหนักยังอ้วนอยู่เลย เอ้า ก็ฉันเป็นคนกินเยอะอะ เพื่อนเขาบอกว่าเป็นคนกินเยอะ กูแบบ แล้วก็ดูคนนี้นะ แม่ง ยังวิ่งอยู่เลยอะ เอ้ย กระโดดไม่ไปสักทีบ้า ขอโทษด้วยที่กูตายบ่อยเกินไป โอ้โห ฟ้าก็ลั่น แต่ว่าไม่ละความพยายาม โอ้โห เพื่อนคนนี้นี่ อยากกินแต่ขนมอย่างเดียวเลยนะ เห็นเราก็ขำว่ะ เปิดประตูเลย โอ้โห ครูฝึก เอ๊ะ โอเค โอ้โห มีเพื่อนตาย นั่นน่ะ ทุกคนเห็นอะไรไหม เสื้อม่วงอะ โอ้ย กระโดดลงมา ถ้าในชีวิตจริงกระโดดอันนี้ลงมา ถ้าไม่ตายก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว เอาไปตรงนี้แล้วกัน เออ ขึ้นอย่าผลักเรานะ โอ้โห โอ้ พูดยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเพื่อนตาย เฮ้ย เฮ้ย อย่า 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 โอ้โห ดาบนี่ไปไม่ได้สักทีเลย ตัวผ่านได้ เอ้า งงอีกแล้ว ด่านตำรวจก็ย่อ อยู่ๆก็มาใส่ชุดนี้ ด่านนี้ก็มาใส่ชุดนี้ อะไรวะเนี่ย เอามาไหม โอเค อย่า อย่าเป็นแบบนี้ เฮ้ย พอเวลาเราไม่อัดคลิปอะ เราดูเหมือนเล่นโคตรเก่งเลยนะ แต่พอกูมาอัดคลิปนี่ โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยแฮะ เฮ้ย เข้าไปที่สนามมวยเลย แล้วก็ไม่มีคู่ชกด้วยนะฮะ เออ เออ ไอ้บ้านั่นมันอยู่ตรงนู้น โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยแฮะ ยิม ยิมนี่เหมาะกับชื่อคำว่าสุดโหดเหลือเกิน เออ มีเพื่อนจมน้ำหนึ่งคน เฮ้ย โอ้โห เข้าไปอยู่ในปากมันอีกแล้วอะ เพื่อนไปที่ช็อกโกแลตก่อนดิ ไม่งั้น เออ <laughs> เพื่อนกลายเป็นน้ำมันทอดหมดแล้วเนี่ย กลายเป็นอาหารที่อยู่ในท้องมันไปอีกหนึ่ง โอ้โห เอ๊ะ อ่ะ มาหาทางออกกัน เร็วมากมันก็ไม่ทิ้งไม่ไม่เห็นทาง โอ้ย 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 เพื่อนจะมาเปิดประตูทำไมเนี่ย ก็ขอโทษได้ไหมล่ะ ก็ฉันไม่เห็นน่ะ โอ้โอ้ ได้ได้ได้ ขอโทษก็ขอโทษไป หนึ่ง คลิปนี้อาจมีพากย์เสียงนะทุกคน เออ เราจะลองฝึกพากย์เสียงดูไปหนึ่ง เอ้ย โอ้โห น้ำอะไรมันจะลื่นขนาดนั้น บ้านฝนตกฟ้าก็ลั่น แต่ก็ไม่ละความพยายามที่จะเล่นต่อไป แต่ทุกคนจะบอกให้นะ ถ้าว่า ถ้าวันไหนเนี่ยหาแมปมาได้เยอะๆเนี่ยก็จะลงคลิปทุกวันเลยนะ ถ้าว่าวันไหนที่มันไม่ค่อยมีแมปอะไรให้เล่นเนี่ย เราก็จะลงคลิปน้อยนะคะ เออ แต่ตอนนี้เราหาแมปมาได้เยอะมากๆเลย แต่ว่าเราขอเอาด่านนี้ก่อน อ่า เว้ง เออ โอเค รอด โอ้โห ตึกก็ออกจะสูงด้วยนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ถ้ามันสูงซะขนาดนี้เนี่ย ถ้าว่าในชีวิตจริงนี่กลัวแล้วนะเนี่ย ไอ้เครื่องบิน เข้าไปในเครื่องบินเลยฮะ รออะไร ดูเหมือนว่าเราจะต้องไปที่เกาะแห่งหนึ่งนะคะทุกคน ทำไงทุกคนเห็นเกาะไหม เน่ ทางความหมายของเราเหมือน Free Fire เลยทุกคน กระโดดร่มลงมา เดี๋ยว เดี๋ยวเอากลางๆแล้วกัน เพื่อที่ว่าเส้นชัยจะได้อยู่ข้างหน้า เฮ้ย เฮ้ย อย่าเอ็น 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 โอ้ย อย่า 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 กูมอง กูมองว่าอยู่ตรงกลาง อย่างโง่เลยแฮะ มองว่าอยู่ตรงกลาง เอ๊ะ โอ้ย ป่านนี้นี่ตีนไม่แดงไปแล้วมั้งเนี่ย บนหลังคาบ้านเลย รอบนี้ไม่เอาสปีดดีกว่า เอาก็ได้ เฮ้ กระโดดเล่น เออ โอ้โห เออ โอเคทุกคนนะคะ สำ- สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณนะคะ เดี๋ยวถ้ามีแบบไหนที่น่าสนใจอีกเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูนะ บ๊ายบายค่ะ โอ้โห กูนี่หาของได้ยากมาก อ๋อ ความทรงจำ ความจำเครื่องกูเก้าสิบสอง โอ้ย อย่างเอาเลยแฮะ โอเค อย่าพูดถึงความจำเครื่องเลย ไปก่อนกดลาทุกคน บ๊ายบาย